ณ นครแห่งหนึ่งชื่อเชียงเงื้อมหรือเชียงใหญ่มีกษัตริย์นามว่าขุนเทืองและนางบุษดีปกครองบ้านเมือง ครั้งหนึ่งขุนเทืองต้องการจะออกเดินเที่ยวป่าจึงออกเดินทางจากเมืองไปในป่าประมาณสองเดือนจึงไปถึงแม่น้ำแห่งหนึ่งเป็นสวนของพญานาคแล้วพระองค์ได้พบลูกสาวพญานาคชื่อว่านางแอกไคเกิดรักใคร่กันขุนเทืองจึงตามนางไปยังเมืองบาดาลและอยู่ที่นั่นถึงสองปีกว่าขณะเดียวกันที่ขุนเทืองไม่อยู่นี้นางบุษดีได้ให้หมอดูมาทำนายว่าขุนเทืองอยู่ที่ใดและได้รู้ว่าขุนเทืองอยู่ที่เมืองพญานาคอยู่กับลูกสาวพญานาคนางบุษดีจึงบนบานให้พวกผีต่างๆเช่นผีน้ำผีเสื้อผีตายายผีบรรพบุรุษผีเมืองเป็นต้นตามไป ปกให้ขุนเทืองกลับมาเมืองขุนเทืองจึงได้ลานางแอกไคและพญานาคเพื่อจะกลับนางแอกไคได้มาส่งขุนเทืองถึงท่าน้ำก่อนจะจากกันได้ล้วงเอาลูกในท้องแล้วเอาใบตองห่อให้ขุนเทืองตอนกลับเมืองเพื่อเอาไปเลี้ยงเมื่อมาถึงเมืองแล้วนางบุษดีไม่พอใจพยายามหาเรื่องเพื่อจะทำอันตรายต่างๆนานาขุนเทืองเห็นว่าถ้าไม่ดีจึงให้เสนาอำมาตย์เอาลูกชายชื่อขุนทึงไปปล่อยไว้ในป่าขุนทึงอยู่ในป่าอย่างสุขสบายเพราะมีเทวดาและสัตว์ต่างๆมาดูแลรักษาเลี้ยงดูต่อมาประมาณหนึ่งปีขุนเทืองคิดถึงขุนทึงลูกชายจึงให้พวกอำมาตย์ออกไปสืบดูว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเมื่อทราบว่ายังมีชีวิตอยู่จึงไปเชิญเข้ามาอยู่ในเมืองขุนทึงเติบโตเป็นหนุ่มต้องการอยากจะพบแม่ที่แท้จริงจึงไปถามพ่อถึงที่อยู่ของแม่พอทราบว่าแม่นั้นเป็นนาคที่อยู่เมืองบาดาลจึงอำลาพ่อเพื่อจะไปเยี่ยมถามข่าวคราวแม่แล้วออกเดินทางไปตามที่พ่อบอกจนถึงท่าน้ำแล้วเอาไม้ตีน้ำเรียกพวกนาคให้มาหาพวกนาคพอรู้ว่าเป็นลูกของนางแอกไคจึงพาขุนทึงไปเมืองบาดาลของพญานาคขุนทึงได้พบแม่ตาและยายแล้วอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานพอสมควร จึงได้ลาแม่เพื่อกลับเมืองเชียงเงื้อมของพ่อนางแอกไคแนะนำให้ลาตาแล้วขอของวิเศษเพื่อเป็นเครื่องติดตัวในการเดินทางเมื่อขุนทึงไปลาตาตาได้ให้ของวิเศษสามอย่างมีหม้อทองแดงดาบและของง้าวและมาถามวิธีใช้กับแม่แม่บอกวิธีใช้ว่าหม้อนั้นมีของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ข้างในถ้าต้องการอะไรให้ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเคาะเบาๆของที่ต้องการนั้นจะออกมา ดาบนั้นใช้ในการต่อสู้ฆ่าศึกศัตรูส่วนง้าวให้ลากไปอย่าแบกหรือถือไปขณะที่ลากไปนั้นถ้าไม่เกี่ยวอะไรก็ให้เดินไปเรื่อยๆห้ามนอนแม้จะกี่วันก็ตามแต่ถ้าของง้าวไปเกี่ยวกับอะไรแล้วจึงหยุดนอนขุนทึงเมื่อแม่มาส่งที่ท่าน้ำแล้วก็เดินทางต่อไปโดยปฏิบัติตามคำของแม่ใช้เวลาเดินทางหลายวันจนถึงแม่น้ำใหญ่แห่งหนึ่งของง้าวได้เกี่ยวหยุดอยู่ดึงอย่างไรก็ไม่ไปจึงหยุดนอนณที่นั่นพอเมื่อตื่นขึ้นมาที่นั่นกลายเป็นเมืองใหญ่ชื่อว่าศรีสตนาคะณหุต ดังนั้นขุนทึงจึงเคาะหม้อทองแดงแล้วมีหญิงสาวออกมาสองคนชื่อทึงและทองจึงอภิเษกเป็นมเหสีทั้งสองคนแล้วขุนทึงก็ครองเมืองศรีสตนาคะณหุตต่อมาอย่างมีความสุขต่อมาครั้งหนึ่งขุนทึงได้ออกไปเที่ยวป่าคนเดียวเดินทางไปประมาณสิบห้าวันถึงป่าหิมพานต์ได้พบนางชะนีที่อยู่ใกล้กับอาสมพระฤาษีนางชะนีได้แปลงกายเป็นคนและใส่ยาเสน่ห์เพื่อให้ขุนทึงรักขุนทึงได้หลงเสน่ห์ของนางชะนีแล้วได้อยู่กับนางชะนีที่ถ้ำในป่าหิมพานต์นั้นประมาณสามปีได้ลูกชายหนึ่งคนชื่ออำคาหรืออูแก้วต่อมาขุนทึงได้ลานางชะนีกลับมาเมืองศรีสัตนาคณหุตพร้อมกับท้าวอำคาลูกชายและสัญญากับนางชะนีว่าจะมารับไปอยู่ในเมืองด้วยแต่พอขบวนเข้าไปถึงเมืองนางถึงนางทองสองพี่น้อง ได้ปล่อยหมาให้ไล่นางชะนีแปลงเป็นคนมานั้นนางชะนีได้วิ่งหนีออกจากเมืองกลับไปอยู่ป่าหิมพานต์ตามเดิม อยู่มาไม่นานขุนทึงไม่สบายจึงให้ท้าวอำคาไปขอยากับนางชะนีผู้เป็นแม่มากินและบอกให้เอามามากๆเพื่อที่จะแจกจ่ายชาวเมืองด้วยแต่นางชะนีให้มานิดหนึ่งเพราะนางโกรธที่นางทึงนางทองปล่อยหมาไล่นางออกจากเมืองแทบเอาชีวิตไม่รอดขุนทึงได้กินยาและก็หายเป็นปกติต่อมาขุนทึงได้อภิเษกให้ท้าวอำคาขึ้นครองราชย์แทนและอยู่มาอีกนานขุนทึงไม่สบายอีกจึงให้ท้าวอำคาไปขอยากับนางชะนีมากินอีกแต่ ท้าวอำคาไปครั้งนี้ไม่พบนางชะนีเพราะนางชะนีได้ตายไปแล้วจึงกลับมามือเปล่าขุนทึงเมื่อไม่ได้ยากินก็ตายไปอีกคนส่วนท้าวอำคานั้นได้ครองเมืองต่อมา